สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ คลิปวิดีโอนี้ก็จะเล่นเกม ARK Mobile นะครับ คลิปวิดีโอนี้ก็จะเล่นเซิร์ฟเช่าออนไลน์เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่สามแล้วนะครับสำหรับวันหยุดทางเซิร์ฟ ARK T ศูนย์ เจ็ด TH ก็มีการจัดกิจกรรมหาตู้จดหมายนะครับ ก็ในตู้จดหมายนี้ก็จะมีกล่องของขวัญอยู่สามร้อยกล่องนะครับ นี่นะครับ ก็สำหรับผู้ที่หาเจอเป็นคนแรกนะครับ ก็จะได้รับกล่องของขวัญไปเปิดเล่นช่วงเวลาวันหยุดนะครับ ก็ในกล่องของขวัญนี้ก็จะได้ drop ของต่างๆนะครับ ให้ผู้ที่หาเจอเป็นคนแรกให้แคปหน้าจอรูปตู้จดหมายส่งมาแล้วก็ส่งมาในแชทบอกชื่อในเกมด้วยนะครับ ก็จะรับกล่องของขวัญไปเปิดเล่นเลยนะครับ กิจกรรมนี้ก็เข้ามาสู่วันที่สามแล้วนะครับ ก็วันนี้ก็ถ้าหาเจอไวก็พี่ก็จะซ่อนสองกล่องนะครับ ถ้าเจอช้าก็หนึ่งกล่องก็พอนะครับ เมื่อวานก็แจกไปหนึ่งกล่องนะครับ วันนี้ก็จะไปซ่อนอีกแล้วนะครับ ก็พี่ก็จะไปซ่อนตาม map นะครับ ตามแผนที่ที่ในเกาะ ARK เลยนะครับ พี่ก็จะวงเป็นจุด mark ไว้ว่าจะอยู่บริเวณไหนนะครับ เดี๋ยวถ้าอัดคลิปเสร็จลงคลิปเสร็จพี่ก็จะไปโพสต์ใน YouTube แล้วก็ในกลุ่มนะครับ ถ้าน้องๆที่เล่นในกลุ่มพี่ก็เห็นคลิปพี่แล้วก็สามารถไปร่วมกิจกรรมหาตู้จดหมายได้นะครับ กิจกรรมวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับ กิจกรรมย่อยๆนี้พี่ก็จะจัดทุกวันหยุดนะครับ บางครั้งก็จะจัดเป็นวันเสาร์อาทิตย์นะครับ แต่วันนี้ก็เป็นวันหยุดสามวันนะครับ ก็มาซ่อนตู้จดหมายให้น้องๆในเซิร์ฟหาเล่นกันนะครับ แต่ละกล่องของตู้จดหมายก็จะมีเรียกว่า drop ของดีนะครับ อันนี้เป็นกล่องห้าสิบ amber นะครับ สามารถดูในร้านค้าได้นะครับว่าแต่ละกล่องได้ของอะไรบ้างนะครับ นี่กล่องเล็กนะครับ กล่องสิบ amber นะก็จะดูว่าได้ของอะไรนะครับ ได้พวกบูปินด้วยนะครับ ก็มีของพรีเมียมนะครับ นี่ก็กล่องยี่สิบ amber นะครับ กล่องที่พี่แจกก็คือกล่องห้าสิบ amber ตัวนี้นะครับ ก็จะได้ของดีสุดนะครับ ในกล่องก็จะมีเขาเรียกว่า drop พวกของบูปินแล้วก็ของพรีเมียม แล้วก็อันนี้น่าจะมีมงกุฎด้วยนะครับ แต่การ drop นี่ก็จะยากหน่อยนะครับเอาละนะครับคลิปวิดีโอนี้พี่ก็จะมาเปิดกิจกรรมวันสุดท้ายนะครับสำหรับการหาตู้จดหมายนะครับ แล้วก็น้องๆคนไหนสนใจเข้าเล่นเซิร์ฟก็ให้ทักลิงก์ Messenger มาพูดคุยดูกฎกติกาการรับเข้าเล่นเซิร์ฟด้วยนะครับ ก็ตอนนี้ทางเซิร์ฟก็ถ้าคนไหนเข้ามาเล่นต้อง donate หนึ่งแพ็คนะครับ ถึงจะได้รหัสเข้ามาเล่นด้วยกันนะครับ เซิร์ฟเวอร์ก็เป็นโหมด พี วี เอ็กซ์ นะครับ เป็นโหมดบูตอนนะครับ ตายของไม่ตกนะครับ สนใจมาเอาชีวิตรอดด้วยกันก็ทักลิงก์ Messenger มาได้นะครับ คลิปวิดีโอนี้ก็แค่นี้นะครับ จะไปซ่อนกล่องแล้วนะครับ สวัสดีครับ